นักเตะชุดลุยศึกยูโร 2024 ทั้ง 27 นักเตะของทีมชาติเยอรมัน ก่อนที่จะตัดให้เหลือไม่เกิน 26 คน ทีมชาติเยอรมันภายใต้การคุมทีมของยูเลียน นาเกลมัน ในศึกยูโรหนนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับสกอตแลนด์ ฮังการี และสวิตเซอร์แลนด์ และเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีนักเตะคนไหนติดมาในทีมชุดนี้กันบ้าง เริ่มกันที่ผู้รักษาประตู มานูเอล นอยเออร์ จากบาเยิร์นมิวนิก มาร์คอันเดร แทร์สเตเกนจากบาร์เซโลนา โอลิเวอร์ เบลมันจากฮอฟเฟนไฮม์และอเล็กซานเดอร์ นือเบิลจากสตุตการ์ดส่วนทางด้านกองหลังจะประกอบไปด้วย วาลดิมาน อันทวนจากสตุตการ์ด เบนจามิน เฮนริกจากไลซิก โยซัว คิมมิกจากบาเยิร์นมิวนิก โรบิน คอกจากแฟรงก์เฟิร์ต มักซิมิเลียน มิสเทลสตัตจากสตุตการ์ด ดาวิด ลวมจากไลซิก อันโตนิโอ ลูนิเกอร์จากเรอัลมาดริด นิโก้ สลอตเตอร์เบกจากดอร์ทมุนด์และโจนาธาน ทาจากเลเวอร์คูเซน กองกลางประกอบไปด้วย โรเบิร์ต อันดริชจากเลเวอร์คูเซน คริส ฟูลิสจากสตุตการ์ด ปาสกาล กอสจากไบรตัน อีคาย กุนโดกันจากบาร์เซโลนา โทนี่ โครสจากเรอัลมาดริด จามาน มูเซียล่าจากบาเยิร์นมิวนิก อเล็กซานดา พับโลวิชจากบาเยิร์นมิวนิก ลีลอย ซาเน่จากบาเยิร์นมิวนิก และฟลอเรียน เวียสจากเลเวอร์คูเซน ตำแหน่งกองหน้าประกอบไปด้วย มักซิมิเลียน เบเออร์จากฮอฟเฟนไฮม์ นิคลาส ฟูคุกจากดอร์ทมุนด์ ไค ฮาแวร์ตซ์จากอาร์เซนอล โทมัส มุลเลอร์จากบาเยิร์นมิวนิก และเดนิส อุนดาฟจากสตุตการ์ด เรียกได้ว่าจัดมาแบบสุดจัดสุดจริงอยู่นะครับสำหรับเยอรมันชุดนี้ของยูเลียน นาเกลมัน สุดท้ายแล้วเยอรมันจะไปได้ไกลถึงรอบไหน เราก็ต้องมาติดตามไปพร้อมๆกันครับ